สวัสดีครับฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับเลี้ยงไก่ไว้โชว์เลี้ยงอ้นไว้ขายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ จะมาถ่าย ชุด ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่จะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ครับชุดนี้ก็7 เดือนนะครับ6 เดือน 7 เดือน นะครับเดี๋ยวผมจะจับไปชั่งให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็นะครับชุดนี้ก็4 เดือนนะครับ เริ่มโตขึ้นเยอะนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็ผมถ่ายวันที่30 ตุลานะครับ นี่ก็โตขึ้นเยอะเลยนะครับ โตอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เกือบเดือนนะครับ ครับชุดนี้ก็ยังเปรียวเหมือนเดิมนะครับยังไม่ค่อยให้จับนะครับ นะครับชุดนี้ก็ อายุประมาณ4 เดือนนะครับครับเดี๋ยวผมจะจับชั่งให้ดูนะครับว่าประมาณกี่โลนะครับ4 เดือน นะครับเดี๋ยวผมจะจับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ครับ ดูความสวยกันครับ สวยครับตัวนี้สวยแน่นะครับ ครับเราจับช่างให้ดูนะครับ นะครับก็ประมาณ เกือบ2 โลนะครับโล9 ขีด 2 โลพอดีครับ2 โลพอดี นะครับ ก็4 เดือนนะครับ ครับตัวเมียนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวจะจับช่างอีกตัวนะครับมันให้ดูนะครับ รุ่นเดียวกันแต่คนละคอกมั้งครับ ดูหน้าตาก่อนครับ ดูหน้าตาสวยดีนะครับ ตัวนี้กี่โลเอ่ยนะครับ ตัวนี้ก็2 โลนะครับ2 โลนะครับ ต้น4 เดือนก็ประมาณ2 โลนะครับที่เลี้ยงกันนะครับ ชุดนี้ก็มีตัวผู้2 ตัวนะครับ ตัวเมีย10 ตัว นะครับ ครับมาดูรุ่น7 เดือนบ้างนะครับ6 เดือน 7 เดือน นะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าประมาณกี่โลนะครับ ไม่ต้องเข้าไปครับ 3 โลครึ่งนะครับ ตัวนี้3 โลครึ่งนะครับ เล่นได้ทุกตัวนะครับ เชื่องทุกตัวนะครับ ครับเดี๋ยวจับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับดูหน้าตา ครับ ครับเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ 3 โล 8 3 โล 9เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตาปิดหมดเลยนะครับ ครับอ้นชุดนี้นะครับ7 เดือนก็ประมาณนี้นะครับ3 โลครึ่งขึ้นไปนะครับ3 โลครึ่งขึ้นไปนะครับ ใช่ตวงนะครับ โอ้โหตัวนี้เบาหน่อยนะครับ นี่3 โล 4นะครับ โอ้ชุดนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เตรียมไว้ทำพันธุ์กันนะครับ ต่อยอด เพราะพ่อแม่ก็แก่แล้วนะครับ แก่ลงเรื่อยๆเราก็ต้องเตรียมไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อ จะพัฒนากันต่อไปนะครับ ครับจะฝากติดตามด้วยครับฟาร์มอ้นหมอคมจังหวัดอุทัยครับ สวัสดีครับ